คุมการผลิตประจักษ์ชัย รับประกันความม่วนซื่นอ่ะมาบาทเนี่ยยูกิมาแล้วนะคุณแม่เดี๋ยวจะส่งคุณแม่เข้านอนแต่ต้องเห็นหน้าลูกก่อนนะ600คนบ่ยอมหนีดิเนี่ยมาเสียดาย อยู่มายังลูกมายังมายัง มายังครับมาแล้ว ไหนละครับผมลูกสาวห้อง ยานสภา จะไปครับ มาครับคุณแม่และคุณลูก ผมก็ติดด้วยกันครับ คุณลูกเป็นไงครับขาจังเลยใช่ไหมจ๊ะ ยูกิจัง สวัสดีคุณแม่ทั้งหมด600คนยังไม่อยู่ยังไม่หนีไปเพราะว่าคุณแม่รอแต่คุณยูอยู่คุณยูเป็นไงวันนี้ยูคุณยูจังคุณยูอะไรนะ
ยูกิจัง
ยูกิจัง
สวัสดีค่ะ
ขาจังเลย
เป็นคนญี่ปุ่นของแท้แล้วค่ะมื้อนี้
เอา
ขาจังจังเหมือน
เท่าที่ได้ก่อนนะวันนี้นะ
อาจารย์รอนั่นเดือนบ่ค่ะ
เอา มาเทียบที
เสียลูกสาวมาไหวแล้วค่ะ
มาครับมาเรียบร้อยเลยเข้าไปเอาขอกล่องเนี่ยโอเค
เดี๋ยวผมถือกล้องให้พี่ต้อง
ไปให้เห็นที่จักเดี้ย
โอ ดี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 แล้วครับนี่คือ
รอท่านอยู่นี่ก่อนนะ
ความหัวจะคว่ำนะครับพี่น้องครับน้องยูกิมาแล้วกับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องชัดนี่ครับอะไรได้น้องชัดเฮา ครูขวัญครูบุญเด้นี่
ชาร์จไปลูกชาร์จเจ้าเสด็จเพลงดีๆเลยเนี่ย
ครับ
พอประจำนั่ง
เอาครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้เบิ่งง่ายๆนะครับพี่น้องเป็นครูเพลงที่อยู่เบื้องหลังศิลปินดังทุกคนในประเทศไทยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม นะครับวันนี้น้องมาใส่เสียง นะครับแล้วเป็นจังหวะดีที่พ่อพี่ดาราพ่อม นักร้องดังในตำนานก็ยังอยู่นี่นะครับพี่ดาราธัญญาพร นะครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
นี่คือ
อันนี้พี่ดารา
ครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่เบื้องหลัง
อาจารย์ครับอาจารย์
ครับ
นี่แหละเอากระเป๋า
ศิลปินทุกเบอร์ครับในประเทศไทยที่มีชื่อเสียง
ลูกอยู่
นี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับผม
หลายเดือนปีเนาะจึงเดือนเลยนะ
2 เดือน
ครับ
พอสิตั้งกล้องตั้งใจเรียบร้อยเนาะ
เอามีแต่คนอยากเบิ้งหน้าลูกสาวเอาไปเบิ้ง <laughs> เนื้อต่าง
อาจารย์
ครับ
ไป
นี่คือครูเพลงนะครับเป็นปรมาจารย์ครูเพลงที่อยู่เบื้องหลัง ศิลปินทุกคนนะครับในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงนะครับ
ดังอีกนะดังบ่หยุดบ่หย่อน
วันนี้ถือว่ามาไหวเป็นทางการ
ครับ
วันก่อนค่ะว่ามาเฝ้า
อาจารย์ให้พรก่อน ทีละคนทีละคนลูก อาจารย์อวยพรให้
ดี ดีแล้วนะหมายถึงว่า มาเดี๋ยวนี้นี่เนาะบ่คือเก่าเนาะ มาเดี๋ยวนี้องค์เก่าองค์เก่า แต่ว่าตายถูกได้ยังไง เป็นเรื่องธรรมดา การเดินทางกัน
เป็นไงเปลี่ยน
ที่ละ ดีละ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงยังคือเขาบ่ห่วงดอกเขาห่วงแต่สุขภาพเด้อ
เรียนมาใส่เบี้ย
เพราะว่า เอากะ ต้องเดินทางตรงนั้นตรงนี้นะพักผ่อนก็ให้เพียงพอนอนก็ พยายามหาแนวปิดตาไว้ยามเว้นน่ะเด้อหันนอนตามรถตู้คือหยังนอนตามรถเดินทางมันมีผ้าปิดตายามเขาขึ้นบินนะ
แม่นครับ
ผมก็ใส่เด้ที่บอกตอนนี้คือผมนอนยามมื้อเช้า
แม่เป็นหมู่กัน
ผมนอนยามมื้อเช้าผมสิใส่แนวปิดตา
ให้ฟังบรรยากาศนะครับน้องคุยกับอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปเลย
แนวปิดตามันสิมืดได้ล่ะมันสิมืดเลยเด้ นอกจากเฮาสิ ปิดม่านยังสนิทมืดตื้อไปสิบ่เห็นแต่ว่าจะได้ก็เห็นบัดนี้ก็เลยผมก็เลยใส่ผ้าปิดตานอน มันสิแก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะว่าคันเฮานอนยามเว้นแต่ว่าแสงมันสว่างจ้ามันสิให้ตาเฮาบ่หลับบ่สนิท ก็เลยซื้อให้ผู้ชายซื้อผ้าปิดตามา มันก็มืดมันก็ดีมันสิให้สมองเฮาแจ่มใส
คุณว่าถ่ายรูปไปเพื่อผมเลยเด้อ ถ่ายแล้วส่งให้แน่ก็ได้ครับ
นะ มันตัวสิได้พักผ่อนเพียงพอเวลาขึ้นรถตู้อย่างซี่นะ
หนึ่ง
นอนบ่พอจังซี่นะนอนยามเว้นนะ สำคัญก็คือต้องดูแลสุขภาพแข็งแรงเด้อ เป็นจังไดก็เดินทางก็ให้ปลอดภัย เรื่องงานบ่ต้องห่วงดอกต่อจากนี้ไปโตรับอย่างเดียว รับอย่างเดียวอยู่ในหาผมดูแลอยู่สุขทุกคนนะเรื่องเรื่องอ่ะ นั่นล่ะ
ลูกสาว
อ้าว
เขามาลูกสาวเฮา นี่ครับเป็นกำลังรักให้ไหทองคำนะครับมาสร้างความบันเทิงคู่กันกับไหทองคำแล้วก็มีท่านอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ถ้าเรียน เป็นลูกสาวหลาน
ขออนุญาตนะครับ
เป็นเสาหลักให้ผมเป็นที่ปรึกษาใหญ่ให้ผมถึงว่าช่วงหลังมาเนี่ย ก็ได้แต่คนดีมีคุณภาพเข้ามาแล้วก็ภาพลักษณ์ของค่ายก็ดูดีมีความมาตรฐานขึ้นครับย้อนทั้งลำไยแล้วก็ทั้งยูกิแล้วก็พี่สอนเขามาอีกครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นกำลังหลักของไหทองคำ3-4 เบอร์จากนี้ไปก็ทั้งไหก็จะดูแลทุ่มสภาพกำลังทั้งสมองทั้งฝีมือครูบาอาจารย์นักแต่งทีมงานคือให้สบายใจเลยว่าเฮ็ดจังไดให้
ทีมงาน
ลูกเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอคืออย่างอาจารย์พ่อขับรถพ่ออุ้มแม่ตุ้มพลอยดูแลครับพอตุ้มแม่อุ้มพลอยดูแลปุ๊บ
เนี่ย
ลูกก็นอน
เนี่ย
คือว่าเตรียมตัวจะเห็นบ่มื้อนี้เต้นเก่งหลายบ่เคยคิดว่าสิเต้นในปานนี้ซ้อมมื้อวานนี้
เห็นเลย
ผมจุกเกรงใจแล้วว่า
ล่ำกับขึ้นล่ำ
ถ้าลูกไปซ้อมมื้ออื่นนี่สิเป็นไดเอาไปมาเขาเสร็จกับพี่ๆแดนเซอร์ที่เขาเต้นสายแดนลีๆนะแต่ลูกเขานี่มาจากสายหมอลำครับอาจารย์
อืม
ก็เลยว่าเอาเท่าที่ได้เด้อบอกคนเรากานึกว่าสิเต้นเขาเสร็จพอเสร็จช่วงที่ ลูกล่ำแม่นบ่เอาไปมาเต้นจนจบเพลงเลย
อืม
ก็เป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งให้กับยูกิที่
อืม
พาถึงมาเป็นมืออาชีพมาหลังจากนี้สื่อทุกสื่อก็จะเพ่งเล็งมองทุกวงการเพราะว่าละครวันนี้25 26ที่ต้องไปเรียนการแสดงนะครับหลังจากเรียนการแสดงเสร็จทั้งเดือนสิงหาครับก็จะมีละคร 2-3 เรื่องหนังใหญ่ด้วยครับฉะนั้นสิงหากันยานี่คือเป็น
อืม
part ของการสร้างตัวตน
อืม
สร้าง character ในตัวละครเป็นแต่นางเอกนะครับ นั่งร้องหมดทั้งหลับด้วยครับตอนนี้คือผมมีคิวเลยแต่ว่าเป็น เป็นหมูนางเอกเนี่ย
เออ
บอกว่าคิ้วว่างว่าสั่นแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นนางเอกเนี่ยหลับเลยนะครับทางร้านที่นี่ครับอาจารย์ครับนอนไปเฮ็ดเพลงแล้วผมต้องว่าช่วงนี้อาศัยเวลาที่เขาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก่อนที่นอนจะไปพักทีละ2-3
อืม
มื้ออยู่บ้านอยู่อุดรถ้ามีคิวมีเวลายังมาขึ้นเสียสละเวลานิดนึง2 ชั่วโมง มาใส่เสียงไว้แล้วพอเรามีของเราจะถ่ายเมื่อไหร่ค่อยถ่ายครับถ้างั้นหลังจากนี้เข้าพรรษาจะมีแต่วงหมอลำวงศิลปินต่างๆเนี่ยจะมาทำดนตรีซึ่งอาจารย์ก็ไม่มีเวลาคิวนี่แน่นมาก
เดี๋ยวละ
เพลงเอาหลังจากนี้ดูครับขอให้โด่งดังเป็นผู้แตกทะลุฟ้าทะลุโลกไปเลยครับอาจารย์สวัสดิ์ครับ
มื้อนี้มาใส่เพลงหยังก็คือ อีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยแหละนั่นแหละต้อง แล้วมื้อนี้บ่ได้บอกไว้เนาะมื้อนี้บ่ได้บอกเพิ่นไว้บ่เป็นหยังดอกเฮาเพิ่นก็รับทราบอยู่เพิ่นคันมาปานนี้เพิ่นฮู้แล้วล่ะ เฮาก็เฮ็ดให้มันดี ให้มันดีแล้วถ้าสู้มื้อใดมื้อนี้ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนี่ล่ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น อย่าฝืน ถ้าสมมุติว่า ได้เฮาก็เอาเสียงเฮาไปฟังเบิ่งก่อนบัดนี้มื้อรุ่นเฮามาฟังดูเฮาก็แวบมาใส่อีกเสีย เพราะว่าถ้าโตมีเวลาเพราะว่าเต็มที่บ่เกิน3 ชั่วโมง ขนาดสู้เฮาได้นะต้องได้ก่อนเด้อ บ่มาเข็นเอาเด้ มามื้อนี้ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเอาไปฟัง มามื้อหน้าลอยมาใส่ปั๊บ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แป๊บเดียวคันได้แล้วนะคันได้แล้วนี่แป๊บเดียวสำคัญว่าเฮาต้องได้ก่อน ถ้าบ่ได้มันฝืนมันสิบ่ดี การทำงาน แห่งแท้แห่งเฮาแห่งสำเร็จเฮาแห่งยิ่งต้องระวังนี่ล่ะจำไว้เด้อเขาเอิ้นว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว นี่ล่ะคำนี้ล่ะคนบ่เข้าใจเอ้ยไปขึ้นยอดดอยแห่งสูงแห่งหนาววะบ่เกี่ยว ยอดดอยบางครั้งก็ฮ้อน แต่เข้ามายิ่งสูงยิ่งหนาวคือหมายว่ายิ่งเราสำเร็จ หนักเข้าเท่าไหร่แห่งโดดเด่นคนแห่งจ้อง จ้องในทางที่ดีก็มี จ้องในทางที่ทำลายก็มี อันนี้เขาเรียกว่าทั้งโชคทั้งดีอยู่ร่วมกันฉะนั้นแล้วยิ่งสูงยิ่งหนาวเปรียบเสมือนคนที่ทำอะไรแล้วมีความสำเร็จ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  แต่มันจะมีคน เลยขาเราอีกมันก็จะมีคนชมเขาคนอันนี้เขาเยอะแยะมากมาย มันเป็นสั้นตามปกติเป็นสั้นเขาพอจะบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวหมายถึงว่าเขาก็ต้องแห่งต้องรัดกุมแห่งต้อง ทำงานหนักขึ้นแห่งต้องเขาเรียกว่า มีความรัดกุมขึ้นอีก พร้อมเพรียงขึ้นอีก อย่างสี่นะความหมายนะ เอาได้ยี่หรอกใจเย็น
โอเคเอาไป เตรียมตัวเปิดเพลงซาวคุณอาสวรรค์นะ